สัพพโรโควินาศตุมาเตภ
นี่ไง มันอย่างนี้ไง
วันวันตระ
นี่ไง อย่างนี้
โยสุข
โอ้ย
ี
กูบอกมึงแล้ว
ทีคายุโกภ
คนอย่างมึงเนี่ยนะกูไม่เคย
วาสัพพิติโย
ไม่เคยคิดว่ามึงจะทำอย่างนี้กับพวกกูได้โอ้ยลูกทรพี
วินาศ ตุพลพี
เออมึงเนี่ยไม่รักศักดิ์ศรีตัวเองเลยคิดดูสิว่าลูกสองคนมึงยังหนีมาทำอย่างนี้กับเขาได้แล้วเขารู้ไหมว่ามึงมีเมียอยู่แล้ว
ลายโย สุขีทีคายุโกภ วาสัพพิติโย
นี่ไอ้คนอัปปี้
วิ นาอาปี
เออ
นาตรายโย
หืม ยังจะลอยหน้าลอยตาอยู่กูมาด่าขนาดนี้เนี่ยนี่มึงจะเคารพความเป็นแม่โอ้ยหน้าส้นตีน
สุขีทีคายุโกภ วะอาหน้าส้นตีนเฮ้ย
นะ โอ้พูดแล้วกูหมั่นไส้ คนอย่างมึงเนี่ยนะไม่ลงไม้ลงมือไม่รู้สักตัว
แต่แดแดมแต่แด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 
เออกูแล้วกูของขึ้นมึงยังไม่สะทกสะท้านอีกเมียกับลูกมาตามถึงเลยเลย
อะไรของมึงเนี่ยไอ้ป้า
เฮ้ย ไม่ใช่ลูกกูดีกว่า
ก็ไม่ใช่ไง
เออลูกที่ฉันอยู่ไหนคะ
ลูกมึงนั่งสวดอยู่นั่นน่ะ อาตมาอยู่นี่เองโยมแม่
ไหนบอกโยมแม่ว่าจะมาแต่งงาน
ก็อาตมาบอกว่ามางานแต่งแต่อาตมาไม่ได้มาแต่งงานนี่ โยมแม่นั่งก่อนไหม
ไม่นั่ง
โยมแม่นั่งก่อน
ไม่นั่ง
นั่งเลยไอ้นักโทษ
ท่านประธานคะขออนุญาตให้ถอนคำพูดค่ะถอนค่ะ
ถอนคำว่านักโทษ
ถอนคำว่านั่งลง
มันน่ากลัวตรงไหนนั่งลงอ่ะ
โยมแม่เป็นสีที่ตูด
นั่งก่อนโยมแม่เดี๋ยวอาตมาจะให้พร
เออจ้ะ จ้า ดีมากเลยโยมแม่แพ้นีเวียอยากโยมแม่อยากได้พร ให้ศีลให้พรนะ
โอเคได้ครับโยมแม่
เอ อเอามา
อนันตปัจเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติคือคือคือ
เทเทนะ เทเทคือ กึดกึดกึดฮ่า
มาว่ารีบคัดเลยดีกว่า
ทำไมอะคะ
เดี๋ยวนรกจะแดกกระบาลเนี่ย
เออ
ไปดีกว่า
ไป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 